เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้มาถึงแล้วครับปาฏิหาริย์พรพญานาค
ค่ะ ก็อยากถามอาจารย์เรนนี่เริ่มจากการที่สมมุติว่าเราจะขอพรพญานาค
ค่ะ
หลาย ๆ บ้านเนี่ยก็คิดว่าก่อนที่จะขอพรก็คืออาจจะต้องเริ่มจากการบูชาก่อน เพราะจู่ๆไปขออาจจะมีการเคอะเขินท่าน
ค่ะ
ถ้าเวลาเราบูชา เวลาเราสวดคาถาขององค์พญานาคอะไรแบบนี้ค่ะ จะเหมือนของปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ไหมก็คือสวดหนึ่งบทท่านจะได้ได้รับรู้เหมือนกันหมดเลย
โอ้ชอบจัง
เพราะว่าท่านมีหลายตระกูลอะไรอย่างเงี้ย
คือนับถือฤาษีองค์เดียว
ค่ะ
ปู่ฤาษีร้อยแปดก็จะมาดูแลทั้งหมด
รับรู้ อย่างพญานาคหลากหลายตระกูล สมมุติว่าเตยสวดอ่าของอ่าอพ่อปู่ศรีสุโธอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าองค์ศรีสัตนคราชหนึ่งบทท่านจะรับรู้กันหมดไหมคะ
จริงๆแล้ว คำบทสวดมนต์เนี่ยคือการ คล้ายๆการอ่านองค์การ คือการบอกกล่าวแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกกล่าวแก่พญานาคราชหรือว่าพญานาคีพญานาคาพญางู
อืม
ท่านนั้นๆ
ครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าเราต้องการสมมุติเราอยู่ณเบื้องหน้าองค์พญาสัตตนาคราช
ค่ะ
เราก็จะบูชาองค์พญาสัตตะโดยตรงแต่ถ้าหากเราอยู่ที่บ้านแล้วเราอยากกราบพญานาคทั้งสี่ตระกูลหรือทุกๆพระองค์
อืม
ทั้งรูปนามตัวตนใดก็ตามที่เป็นองค์พญานาคีพญานาคาพญางู เราสามารถอธิษฐานจิตได้แล้วกล่าวรวมได้เลย
ดาวรวมได้เลย
ใช่สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่พื้นบาดาลแปดพื้นพิภพอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถกล่าวรวมถึงพญานาคทั้งสี่ตระกูลพญานาคีพญานาคาแล้วก็พญางูได้เลยนะคะอย่าลืมว่าพญางูด้วยนะเพราะว่าทุกคนจะเข้าใจว่าพญานาคกับงูคือ
ร่วมกันชิดสายพันธุ์เดียวกัน
ไม่ค่ะ พญางูก็คือพญางู
อ๋อ
พญานาคก็พญานาคพญานาคีพญานาคาก็ส่วนพญานาคีนาคา แต่พญานาคสามารถอวตารมาเป็นงูใหญ่ได้ เพราะท่านต้องการไม่อยากให้มนุษย์เกิดความตื่นตระหนกและตกใจ
อ๋
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
อ
แล้วเวลาอธิษฐานจิตเราต้องกล่าวแบบอ่ะเมื่อกี้อัญเชิญท่านสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่พื้นบาดาลแปดพื้นพิภพอ่ะแล้วหลังจากนั้นแล้วไงต่อครับ
เราขอกล่าวอัญเชิญนะคะกราบสักการะน้อมจิตน้อมใจนี้ถึงแก่องค์พญานาคพญานาคีพญานาคาพญางูทุกๆพระองค์ทุกๆรูปทุกๆนามทุกๆตัวตนและรวมไปถึงเจ้าพ่อรับแลและเจ้าแม่รับแลด้วยเพราะว่าเจ้าพ่อรับแลและเจ้าแม่รับแลเนี่ยบอกได้เลยว่าท่านก็ถือว่าเป็นบริวารของพญานาค ถือว่าเป็นเมืองพญานาค
อืม
การขอพรพญานาค search ในอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะเลย
มีเยอะมากพี่
แต่ทำไมคนคนบางคนถึงได้ผลคนบางคนถึงไม่ได้ผลครับ
แต่ละคนมีจริตไม่เหมือนกันและที่สำคัญคือแต่ละคนมีความเชื่อศรัทธาต่างกัน
ค่ะ
ทุกคนเหมือนไปเนี่ยห้าคน เหมือนจะเชื่อหมดทุกคนไม่ จะมีคนเชื่อจริงๆเลยนะมีอยู่ไม่กี่คนส่วนที่เหลือจะมีข้อสงสัยว่าได้ไม่ได้ แล้วก็มาขอเพื่อมาหวัง นะคะมาหวังว่าอยากจะได้หรือมีข้อสงสัยเพราะมนุษย์เราชอบสงสัยว่าเอ๊ะทำไมยังไงแบบไหนบางคนอยากลองแต่ไม่ได้พูดออกมาด้วยคำพูดแต่คิดแค่คิดเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พญานาคท่านก็รู้ เพราะความคิดของมนุษย์เนี่ยไม่ได้ลึกซึ้งเหมือนที่คิดว่าเอ้ยไม่มีใครรู้ความคิดของเราหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นดังนั้นองค์พญานาคราชหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์แม้กระทั่งแค่ดวงจิตที่อยู่ข้างๆท่านก็รู้ว่าคุณคิดอะไร
อืม
ดังนั้นเวลาที่คนเราขอพรได้ไม่เหมือนกันเนี่ยมันเกิดจากตัวคุณเองนั่นแหละ หากไปที่ใดเราก็ต้องโน้มจิตน้อมใจและศรัทธาเคารพในสถานที่แห่งนั้นทั้งกายวาจาใจทั้งต่อหน้าและลับหลังอันนี้คือคนจริงท่านจะให้ให้เลย ท่านเป็นผู้ประทานให้ให้ได้อยู่แล้วเพราะว่าพญานาคเนี่ยท่านชอบให้ ท่านจะให้ทานบารมีขอทรัพย์ท่านก็ให้ทรัพย์ขอโชคท่านก็ให้โชคขอเงินท่านก็ให้เงินขอความดีท่านก็ให้ความดีขอกัลยาณมิตรที่ดีญาติธรรมที่ดีท่านก็ให้ขอน้ำเมตตาท่านก็ให้
ค่ะ อืม
แต่ถ้าหากคุณไปปากคุณพูดว่าคุณศรัทธาแต่ใจคุณคิดอีกเรื่องหนึ่งมีจิตอีกจิตหนึ่งคิดอีกอย่างหนึ่งอันเนี้ย คุณได้แค่ยี่สิบห้า สามสิบ สามห้า สี่สิบไม่เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นแบบนั้น เราก็แสดงว่าต้องน้อมใจไปด้วย
ต้องน้อมใจ
แล้วถ้ามีบางคนนะอาจารย์เรนนี่เขาอินสุดๆเลย แล้วก็มีความศรัทธามีความเชื่อ อย่างเตยเนี่ยดูไพ่หลายๆคนบางครั้งตัดพ้อ
ค่ะ
เชื่อเหลือเกินกราบไหว้สวดบทท่านทุกวัน อ่า ตั้งน้ำให้ท่านถวายของท่าน คอยยกบุญกุศลถวายท่าน ขอทำไมแค่อย่างเดียวทำไมไม่ได้สักทีทำไมมันรอนานเหลือเกิน
เพราะว่าคนเหล่านั้นบางจำพวกหรือบางบุคคล มีจิตอธิษฐานมาแต่ชาติปางเก่าว่าหากลูกจะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านใด ท่านใดอย่าได้สมหวังเลยเพราะลูกต้องการอยากรับทุกขเวทนา อย่างพี่บ๊วยเนี่ยจะยากๆหน่อยเนี่ยพี่บ๊วยจะยากๆหน่อยจะ
อยากขออะไรนะคะ
อะไรอ่ะเลน
ต้องแบบเอาบุญแรกนะต้องเอาบุญแรก
อยากขออะไรนะพี่บ๊วย
ฮะ
จริงๆพี่บ๊วยจะยากๆหน่อยต้องเอาบุญแรกถ้าพี่บ๊วยเอาบุญแรกพี่บ๊วยจะได้แต่ถ้าพี่บ๊วยไม่เอาบุญแรกพี่บ๊วยจะไม่ได้
ฮะ อ๋อ
บุญแรกคืออะไรอ่ะ
บุญแรกบอกว่า ถ้าหากว่าลูกเนี่ยเนี่ยลูกของเงินของเงินก้อนเนี้ยนะลูกขอลูกขอยกบุญกุศลที่ลูกได้สวดมนต์ไหว้พระทุกวันขอยกบุญให้ลูกขอถวายความดีที่ลูกถือศีลห้าให้กับท่านลูกขอทำความดีที่ลูกได้นำพาคนไหว้พระสวดมนต์ให้กับท่านอย่างเงี้ยท่านจะให้พี่ จำไว้เวลาพี่บ๊วยจะขอพรพี่บ๊วยต้องเอาบุญแรกทุกครั้ง
อ๋อเอาบุญแรกอ๋อ
ถ้าพี่บ๊วยไม่เอาบุญแรกอ่ะพี่บ๊วยไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าท่านจะเก็บไว้เป็นแบบบุญตกเบิกให้กับพี่เอาไว้ใช้ในภพต่อๆไปหรือในภพที่พี่บ๊วยละซึ่งสังขารแล้ว
อ๋อเหรอ เตรียมตัวตายแล้วลุง
เอ้ย <chuckles> แล้วอีกอย่างหนึ่งอาจารย์เรนนี่สมมติว่าเราขอพร
ตอนตอนตอนเป็นบุญแรกหมายถึงว่าคุณผู้ชมครับคือบุญเอาบุญที่เราทำมาคือตอนนี้ ไม่ใช่อยู่ๆเราไปขอแล้วก็ได้เลยอันนี้นึกออกไหมบอกประชาชนด้วยเนาะ
ค่ะ
ไม่ใช่อยู่เราก็จะไปขอพญานาคขอเลขขอโชคขอลาภอย่างเดียวของานแต่เราอ่ะต้องทำตัวด้วย
อื
ในส่วนหนึ่ง
ใช่เราต้องปฏิบัติเพื่ออวดท่านบางคนจะบอกอุ๊ยอวดบุญอวดกุศลอวดบารมีเราไม่ได้อวดนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราทำคือทำให้เห็นทำให้ท่านรู้ทำให้ทราบ
ม
เอาชนะใจตัวเองค่ะ แล้วประเด็นคือบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เราติดขัดแล้วเราไม่สามารถทำเองได้ แต่เราต้องการปาฏิหาริย์ต้องการกำลังใจ เราก็ใช้บุญที่เรามีเนี่ยแลกได้ แต่ว่า
โดยการอธิษฐานพูดแบบอาจารย์เรนนี่ก่อน
ใช่แต่บางคนขี้งกบุญจะไม่ให้ไม่ขอ เพราะคิดว่าในภพหน้าเนี่ย ฉันจะต้องอยู่ในภพภูมิที่ดีที่สุด ก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้อยู่แล้วแต่แล้วแต่บุคคลว่าบางคนแบบว่ามีพร้อมทุกอย่าง หรือว่าไม่ต้องการอะไรแล้วคือมีเท่านี้แหละงั้นฉันขอสร้างบุญแล้วไม่ต้องแลกอะไรทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนกลุ่มจำพวกเหล่านี้ที่ไม่ต้องใช้บุญแลกเนี่ยเวลาเสียชีวิตไปหรือหมดอายุขัยจะมีบันไดสวรรค์ลงมารับขึ้นไปเลย ไม่ต้องไปแหวกว่าย วารีต้องไปเบียดเบียดเสียดกับ โลกปรโลกหรือว่ากับใครเลยค่ะไม่ต้องต่อคิวยาวด้วย
ถ้าอยู่ย่านฝั่งธนก็ไปขึ้นที่วัดอมรินทร์
เร็วเลย
ตรงสะพานน้องลงพอดีเพราะว่าเป็นสะพานในสวรรค์อ่ะของใบเตยเมื่อกี้ถามว่าอะไรครับ
ใช่ ถ้าสมมุติว่าเราจะขอพรองค์พญานาคแล้วเราก็ใช้บุญแลกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แสดงว่าเราก็ต้องคอยทำทดแทนบุญตรงนั้นจะหายไปเลยเหรออาจารย์
แต่ท่านไม่เอาหรอกค่ะ ท่านแค่อยากทำให้รู้ว่านี่ไงลูกทำดีแล้วพ่อให้ นี่ไงลูกทำดีแล้วแม่ให้
เหรอ แล้วเวลาเตยขอพรเนี่ย ก่อนที่เตยจะขอพรพอเตยกราบไหว้ อ่าองค์พญานาคเสร็จเตยจะบอกก่อนว่าข้าพเจ้าขอยกถวายบุญกุศลให้กับองค์พญานาคแล้วก็เหล่าบริวารของท่าน แล้วจากนั้นถึงจะค่อยกล้าขอพรแบบนี้ทำถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ พี่รู้ไหมคะว่าเวลาที่เราเนี่ยจะขออะไรสักอย่างหนึ่ง ในโลกทิพย์จะถามว่าทำความดีอะไรมาถึงมาขอบุญนี้ทำความดีอะไรมาถึงมาขอสิ่งนี้ ในโลกทิพย์จะถามกันแบบนี้
อืม
เราก็จะบอกเลยว่าเราทำอะไรมาบ้างยังไงบ้างยังไงบ้างดังนั้นเวลาที่พี่จะนั่งสมาธิทุกๆครั้ง หรือจะโน้มบุญทุกๆครั้งให้นึกถึงความดีที่เราทำมา ถ้าเราได้นึกถึงความความดีที่เราทำมาแล้วสิ่งบางสิ่งบางอย่างเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบกายท่านก็จะอ๋อนี่ไงเขาทำความดีแล้วอ่ะเขาสมควรให้นะ
อ๋อ
อย่างนี้ค่ะ เวลาที่หลายๆคนอาจจะชอบไปวัดที่จะมีการขอพรแล้วสำเร็จผลง่ายแต่คนเนี่ยไปเยอะมากเลยจะทำไงให้เราขอพรแล้วเราได้ไวหรือทำให้เราขอพรแล้วเราได้
ค่ะ
ให้เกิดปาฏิหาริย์
อืม
เราต้องถวายความดีก่อนถ้าเราถวายความดีเนี่ย คือบุญที่เราคือคำขอพรมันจะมาจากธูปธูปแท่งหนึ่งคือบุญคือคำขอพรของเราที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเบื้องหน้าท่านจะได้อ่าน แล้วบริวารของท่านอ่ะจะนำธูปเนี้ยไปถวายกับเจ้าพ่อว่าเนี่ยคนคนนี้มาขอพรนี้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 นะ เขาทำบุญมาเขาต้องเอาไปก่อนเขาไม่สนใจหรอกว่าพี่มีลาภสักการะเยอะไหมให้เงินเยอะหรือเปล่าหรือรวยหรือเปล่าเขาไม่สนใจเขาสนใจที่ว่าอธิษฐานดีไหมอันดับแรกสองบุญเยอะหรือเปล่าแต่อธิษฐานดีแค่ไหนก็ไม่สู้บุญเยอะถ้าบุญพี่เยอะแล้วอ่ะพี่จะอยู่ในต้นๆเลย
อ๋อ
ที่หนูไล่ว่าหนึ่ง
โดดเด่น
โดดเด่นสุดเลยถึงขนาดพี่สมมติ
ตัวเด่น
ต่อคิวเนี่ยพี่เป็นคนที่หนึ่งร้อยแต่ถ้าบุญพี่เยอะสุดพี่อาจจะอยู่เป็นคนที่หนึ่งเลย
นี่
โอ้โห
ถูกตัดแถวเก้าสิบเก้าคนมาต่อ
จริงๆ
โอ้โอ้
หลังเรา
คุ้มคุ้มอยู่พี่บ๊วย
จริงๆ
หลายๆคนคำว่าปาฏิหาริย์อยากให้เกิดขึ้นในชีวิต ผมถามแทนคุณผู้ชมเลยผมว่าเราก็มักจะอยากให้เกิดปาฏิหาริย์ในชีวิต
อื
อย่างไรถึงเรียกว่าปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์เนี่ยเกิดจากสิ่งที่ ได้โดยที่เราไม่เราไม่ได้นึกคิดว่าจะบังเกิด
ค่ะ
สมมุติว่าคนคนหนึ่งกำลังจะเสียชีวิต เขาไม่ฟื้นแล้ว อยากให้เขาฟื้นน่ะทำยังไงดียกบุญยกบุญยกบุญให้เขาจนเขาฟื้นเนี่ยคือปาฏิหาริย์สองการที่เรากำลังทุกข์ใจเหมือนพี่นางเนี่ยทุกข์ใจอยู่เอ๊ะทำยังไงดีปาฏิหาริย์คือมีคนมาสั่งอาหารปาฏิหาริย์คือเขาโทรติดรายการแล้วปาฏิหาริย์คือมีคนช่วยเขาจนเขาคลายทุกข์ได้ปาฏิหาริย์คือสามวันแล้วได้เงินจริง นี่คือปาฏิหาริย์เพราะบางคนอ่ะ เวลาไปดูหมอเนี่ยหรือไปดูดวงนะคะหมอดูทักแบบเนี้ยหมอดูไม่ได้ผิดนะแต่ตัวเขาเนี่ยไม่ได้ทำความดีหรือยังทำดีไม่ถึงก็เลยทำให้เกิดกรรมตัดรอน
อืม
กรรมตัดรอนคือสิ่งที่เจ้ากรรมนายเวรชอบมาแกล้งเรา
อืม
อืม
สมมติหมอดูบอกว่าอีกสามวันจะได้เงินนะจากคนนี้เขาจะไปตัดรอนให้คนคนนี้ไม่ให้เงินหรือผิดใจกันเปล่าหรือคนคนนี้เสียชีวิตเลยหรือคนคนนี้มีเหตุจะต้องให้เงินเขาไม่ได้อ่ะยกตัวอย่าง
อืม อ
อืมื
ม
การขอพรพญานาคให้เกิดปาฏิหาริย์คือให้ท่านโดดเด่นคือเราอ่ะต้องทำตัวทำบุญท่านจะเห็นเองโดดเด่นถูกไหม
พญานาคเนี่ยท่านชอบคนทำบุญไหว้พระสวดมนต์ท่านชอบคนดูแลตัวเอง เพราะว่า คือหนูไม่หนูไม่รู้นะอันนี้ตามความเชื่อของเรนนะ
ค่ะ
ครับ
เวลาที่เรนไปที่ใดก็ตามเรนก็จะมีลูกศิษย์ไปหลายๆท่านคนที่น่าคนที่แต่งตัวดูดี ผิวกายดีคือดูแลตัวเองอ่ะจะได้พรไวเพราะหนูเชื่อว่าทุกคนที่ไปกับหนูเนี่ยคือมีบุญกันหมดทุกคนแหละ
อืม
จะได้พรไวส่วนคนที่แบบแต่งตัวแบบไม่ดีหรือว่าไม่ค่อยดูแลตัวเองอ่ะแบบไม่แต่งหน้าเลยไม่อะไรเลยอย่างเงี้ยอ่ะแต่ถ้าถ้าเขาถ้าเขาภาวนาศีลแปดอ่ะเราไม่ว่ากัน
อา
แต่ค่าภาวนาศีลห้าแล้วปล่อยตัวเองเลยอย่างเงี้ยท่านก็จะแบบเอ๊ะทำไมไม่สวยเลยส่วนใหญ่จะเป็นพญานาคีจะถามหรือว่าเจ้าแม่จะถามว่าทำไมไม่สวยเลยล่ะลูกเป็นผู้หญิงทำไมรู้ไม่รู้จักแต่งตัวล่ะลูกปล่อยตัวทำไม
อ๋อ เหรอ? อานี่ไม่รู้
อย่างเงี้ย
นี่หนูจะได้มีปาฏิหาริย์ในโลกหนูทำไมไม่สวยเลย
ใช่ทำไมไม่สวย
<chuckles> อุ๊ยอย่าชี้มาที่
แสดงว่าเรา
เลย
หนู
พูดถึงเรื่องใบเตยอยู่ใช่ไหมเนี่ย
คือกำลังเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างนี้แล้วบางคนอ่ะจะมีกลิ่นตัวประจำตัว บางคนอ่ะกลิ่นเขียวเลยนะ
อุ๊ย
พอเวลากลิ่นเขียวแบบว่าคืออย่างนี้น้ำหอมมันมีไว้ทำพรมกายสำหรับ
อืม
สำหรับพวกเราเนาะ
ทั่วไปครับ
อ่าก็จะมีน้ำหอมหลายกลิ่นแต่บางคนแบบว่าถ้าถือศีลแปดไม่มีใครว่านะก็โอเคเจ้าถือคุณถือศีลแปดคุณก็ปฏิบัติเพราะใช้น้ำหอมไม่ได้แต่ถ้าเราอยู่ศีลห้าปกติแล้วปล่อยตัวเองเขียวแบบเขียวไม่อาบน้ำหรืออาจจะอาบน้ำแต่แบบไม่ได้ใส่อะไรเลยเงี้ย
อืม
อันนี้ก็ ก็ไม่ดีเหมือนกันนะคะว่ามันจะมีกลิ่นกายมนุษย์ที่แรงมากพอกลิ่นมนุษย์ที่แรงมากเนี่ยจริงๆบางท่านเนี่ยท่านจะไม่ชอบกลิ่นแรงมนุษย์มนุษย์จะมีกลิ่นกลิ่นแรงอาจจะต้องมีการปรับกลิ่นนิดนึงเพื่อให้ทั้งคนแล้วก็มนุษย์อ่ะ
อืม คืออย่างน้อยรักษาความสะอาดเนาะ
มาเอาใหม่มนุษย์แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านจะได้แบบไม่ เอ้ยทำไมอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ถามแทนขอให้ใบเตยเป็นเคสได้ไหมไหนๆก็มาแล้ว
หมายถึงเรื่องเดี๋ยวก่อน
ไม่ไม่ไม่หนูจะยกตัวอย่างอย่างนี้ดีกว่า
ไม่ใช่ว่าใบเตยเขียวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไ
หมายถึงเรื่องกลิ่นกายเขียวอ๋อ
ไม่ไม่หนูจะยกตัวอย่างดีกว่า
ม่เกี่ยว
อย่างตอนใส่บาตรทำไมต้องอาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อย เพราะว่าคุณแม่หนูเคยบอกว่า พระแม่โพธิ์ศพพระแม่ธรณีท่านจะได้มาอนุโมทนาบุญ
โอ
อย่างเงี้
อ๋
้
ย อย่างสวดมนต์ก่อน
อ
อาบน้ำไปทำบุญ
ที่เราจะสวดมนต์ก็ต้องอาบน้ำก่อน บางคนไม่อาบนะชุดนั้นเลยไม่ได้นะคะ
ส่วนใหญ่ตอนเช้ามาตื่นมาสภาพแบบนั้นเลยพี่ก็เป็นแบบนั้น
อ๋อ
ไม่ได้ค่ะ ต้องอาบน้ำตีสี่ตีห้าก็ต้องอาบน้ำชำระร่างกายให้เรียบร้อย
โอ้
เพราะกลิ่นมนุษย์แรง
บางคนไปฟังธรรมอย่างวัดไป วัดสวนสติธรรมมา น้องชวนไปนานๆตื่นทีตื่นเช้าๆอ่ะ แปรงฟันอย่างเดียวไปเลย
ไม่ได้ค่ะ ต้องอาบน้ำให้เรียบร้อย ตอนเรียนไปปฏิบัติถือศีลแปดนะคะ
อ๋อ
ในเขาเนี่ยน้ำเย็นแค่ไหนก็ต้องอาบ เพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าต้องอาบน้ำชำระร่างกาย เหล่าเทวดานางฟ้า พระแม่ธรณี พระแม่โพธิ์ศพท่านจะได้มาอนุโมทนาบุญกับเรา
คำว่าปาฏิหาริย์ขอพรพญานาคคือเราจะทำยังไงได้ให้ไปที่ไหนแล้วเราโดดเด่นอ่ะเมื่อกี้อาจารย์นี่บอกหมดแล้วเรื่องทำบุญถือศีลทำบุญอยู่อย่างสม่ำเสมอ
ใช่ ค่ะ
อ่าแล้วก็
การดูแลตัวเอง
อันเนี้ย เพิ่งมารู้
ใช่
หนูก็ไม่อยากพูดคำนี้หรอก เพราะบางคนก็จะบอก เอ้ย มันคือการยึดติด แต่องค์พญานาคเนี่ย พญานาคีพญานาคาเหล่าปวงนาคทั้งหลาย ท่านชอบคนสวย
อืม
ท่านชอบคนดูแลตัวเอง คือทุกคนอ่ะสวยหมด ทุกคนหล่อหมด อย่าบอกว่า เอ้ย ฉันนู่นเนี่ย ไม่ แต่มีความสวยเฉพาะคน มีความสวยเฉพาะตน มีความหล่อเฉพาะคน คุณต้องมั่นใจว่าคุณดูดี แต่คุณจะต้องแบบไม่ใช่ว่า คุณฉันไม่สวย ฉันจะไม่อาบน้ำ ฉันไม่สวย ฉันจะไม่ทาลูกกิ้ง
อืม
ฉันไม่สวย ฉันจะไม่ฉีดน้ำหอม หรือฉันไม่สวย ฉันจะไม่สระผม ไม่ได้
ของเตยผ่านไหมคะหลังจากไปสัตว์อ่าพญานาคสัตนาคารและวัดอื่น
ต้องถามว่าพี่ใบเตยมั่นใจว่าพี่ใบเตยสวยไหม พี่ใบเตยต้องห้ามพูดว่าพี่ใบเตยไม่สวย ทุกคนสวยหมด
อ่าเราต้องบอกอันนี้สำคัญนะคุณผู้ชมใช่ไหม
ๆอ๋อ
ทั้งสวยทั้งหล่อหมดต้องดูดีหมดใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าพญานาคท่านจะไม่ชอบอะไรที่เป็นพลังงานลบ ท่านไม่ชอบคนจิตตก
อ๋อ
ถ้าไปพูดว่าฉันจน
เอาแล้วปาฏิหาริย์แล้ว
ไม่ได้ เพราะท่านจะบอกว่าลูกหลานท่านรวยหมด และจะรวยสมพรปรารถนา เพราะยิ่งคนที่สวดมนต์ไหว้พระ
โอ้
อย่าพูดในสิ่งที่ไม่ดี เพราะถ้าพูดในสิ่งที่ดีก็จะบังเกิดผลเหล่านั้น เพราะเราเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งกายวาจาและใจ เราต้องคิดดีพูดดีและปฏิบัติดี
อ๋อ อ๋อค่ะ
คำพูดของเราเป็นพร
ค่ะ
ดังนั้นอย่าบอกฉันจน ฉันไม่มีเงิน ฉันแย่มาก มันก็จะแย่ตามป่า พญานาคไม่ชอบ แต่พญานาคบอกว่าพ่อปู่เจ้าขา ท่านชอบแบบนี้ พ่อปู่เจ้าขา แม่ย่าเจ้าขา ลูกจะขอ ชีวิตนี้ลูกแบบ ลูกขอถวายบุญนะเจ้าขา ขอให้ชีวิตลูกดี ขอให้ลูกได้เจอคนที่ดีลูกเจ้าค่ะ ขอให้ลูกได้เจอกัลยาณมิตรที่ดี ญาติธรรมที่ดี บุคคลที่ดีด้วยเจ้าค่ะ ขอให้ลูกหน้าตาผ่องใสทุกวัน ผิวผ่องใสทุกวัน ขอให้ลูกบุคลิกภาพดี และมีกลิ่นกายหอมดันดอกบัว อย่างเงี้ยท่านชอบแบบเนี้ย ท่านชอบแบบนี้เลย
เตยอะขอพรแบบนี้ <coughs> ขอให้ข้าพเจ้า หน้าใสสวยไม่มีจุดด่างดำ ขอให้มีผิวที่สวยงาม มีกลิ่นกายที่หอม มีกลิ่นผมที่หอมนะเจ้าคะสาธุ เออหนูอยากให้สวยบ้าง
แล้วก็ข้อสุดท้าย ขอให้ลูกมีโอกาสได้สร้างบุญสร้างบารมี มีโอกาสได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
อ๋อ ค่ะ
และขอให้ลูกมีศีลที่บริสุทธิ์ด้วยเถิดเจ้าค่ะ เนี่ยท่านชอบมากเลยนะ ท่านชอบมากเลยโดยเฉพาะใครที่แบบไปถือศีลแปด
โอ้โฮ
ไปปฏิบัติธรรมไปบวชมานะ มาถวายบุญนะ อุ้ยเอาไปเลยจ้ะพ่อบุญทุ่มพ่อ
อุ๊ย เหรอคะ?
ปู่จะให้เอาไปร้อยกับร้อยอยากได้ระบอกมา แต่ว่าต้องไม่เกินตัว เพราะถ้าเกินตัวจะเท่ากับจะเอาชีวิตคนคนนั้น ปู่จะไม่ให้ แต่ปู่จะให้แบบเอาไปเลยลูก ท่านชอบมากนะพี่บวย คนซึ่งจะสวดมนต์มาใหม่เนี่ย เป็นเป็นบุญที่หอมมากเลย ท่านจะชอบมากเลย บุญจากการสวดมนต์บุญจากการนั่งกรรมฐาน
เหมือนทำกับข้าวใหม่ๆอ่ะเนาะ
อ๋อ
เมื่อคืนหนูนั่งกรรมฐานนะยาวเลย
<coughs>
แล้วหนูอุทิศบุญให้พ่อปู่พญานาคราชทั้งเจ็ดพระองค์ แล้วก็เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พระธาตุพนมนะ ท่านชอบมากเลยพี่ ท่านบอกดีมากดีมาก
อ๋อ
อย่าลืมให้คนทำแบบนี้เยอะๆ ท่านชอบ และที่สำคัญท่านชอบให้มนุษย์ทำ ท่านชอบมนุษย์สวดมนต์ ท่านบอกเพราะ
อ๋อ
เพราะกว่าเพราะกว่านางฟ้า เพราะกว่าเทวดา ท่านบอกมนุษย์สวดมนต์เพราะ มนุษย์หน้าตาดี <laughs> มนุษย์หน้าตาดีแล้วว่าอย่างเงี้ย ท่านก็พูดประมาณนี้นะ
อ๋อ
คุณผู้ชมครับที่อาจารย์เรนนี่พลังงานเยอะเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยไปชาร์จแบตเตอรี่เต็มที่เลยแบตลิเธียมอัดแน่น
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ต่อหน้าพระธาตุพนมพระอุรังคธาตุนะครับของพระพุทธเจ้าแล้วเราก็เราไปงานที่วันสัตตนาคารำลึกแล้วอาจารย์เรนนี่นั่งเป็นชั่วโมงเลยแล้วบอกเอ๊ะเหมือนแป๊บเดียว
ค่ะ นั่งชั่วโมง ก็เดินมา พี่ไปเตยคะเรนนี่นั่งเหมือนประมาณสิบนาที โอ้โห เตยนั่งนี่จนหัวเข่าอะ <chuckles> ปวดมาก ขอไปก่อนค่ะ อาจารย์เรนนี่ อาจารย์เรนนี่ยังนั่ง ท่ามกลางสายฝน
อยากให้เข้าใจเจตนารมณ์ของเราคือเราหวังดีคุณผู้ชมจริงไหนๆเรามีชีวิตมันมีปัญหาอยู่รอบตัวเราอะ
ค่ะ
ถ้าฟังอันเนี้ยแล้วฟังที่สิ่งที่เรานำเสนอเวลาคุณมีปัญหาฟังเรียบร้อยแล้วคุณใช้ปัญญา
ค่ะ
มองมองเรื่องราวปัญหาของคุณจากการเติมไปเติมเป็นเหมือนเป็นเหมือนสิ่งที่ทำให้คุณแตกต่างหรือทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นน่ะผมเชื่อว่าปาฏิหาริย์พรพญานาคหรือปาฏิหาริย์พรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเกิดกับคุณผู้ชมแน่นอน
ค่ะ ที่เมื่อวานน่ะต้องขอต่อยอดนิดนึงพี่บวย อันนี้อยากเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเพื่อเป็นธรรมทานร่วมกันนะ ที่เมื่อวานที่เลือกที่จะไปพาน้องๆไปเนี่ย เพราะว่าหนึ่งคือเราอ่ะเวลาเรารักใครเราก็จะรักแบบคนในครอบครัว
ครับ
คนในครอบครัวเรามีปัญหาเราไม่ได้เราก็ต้องช่วยถูกไหมคะ ก็ไป แล้วอธิษฐานจิตว่า ถ้าใครเป็นลูกหลานพญานาคพ่อแม่ใครขอให้จงขึ้นมารับ คือขอให้ท่านขึ้นมารับแล้วเสริมพลังบารมีให้กับลูกหลานของท่านเถอะพูดเป็นภาษาอีสานว่าอันลูกของลูกของเจ้าทั้งหลายผู้ใดเป็นพ่อเป็นแม่ให้มารับลูกเอาเด้อตอนนี้มื้อนี้ลูกกำลังทุกข์ใจแล้วมีปัญหาดวงตกชะตาบดีขออันพ่อแม่ที่เป็นพญานาคอยู่ภพใดภูมิใดขอให้ได้ยินให้มาหาลูกหลานมาปรากฏบารมีให้ลูกหลานได้เห็นจะได้เป็นกำลังใจให้ลูกหลานได้เฮ็ดบุญได้บารมีต่อไป
อ๋อ
อย่าลืมขึ้นมาเด้อถ้าถ้าเจ้าอายเจ้าอายอายหนูก็เดี๋ยวหนูกลับก่อนแล้วค่อยคืนให้เพื่อนเห็นแล้วกันเด้อ แล้วก็หนูก็บอกว่า ตอนแรกฟ้ามืดครึ้มหนูว่าหนูอยากให้ทุกคนเห็นปาฏิหาริย์พญานาค เปิดฟ้าให้หนูที เปิดแดดให้หนูหน่อยจะได้ส่องว่าสิ่งที่หนูทำมันเป็นความดีแล้วฟ้าฮือบึมบอกให้หนูรู้ว่าหนูทำดีแล้วสองถ้าท่านรู้ขอให้เปิดฟ้าแดดมาส่องตรงกลางที่ว่าเรายืนเลย
อ๋อใช่ใช่
ทุกคนตรงนั้นไปกันเห็นหมด
เป็นจริงอ่ะอันนี้ทีมงานบอกเนาะผมไม่ได้ไปอันนี้ผมไม่ได้ไป
ตอนอาจารย์เรนนี่เขาเขาอธิษฐานแล้วเขาบอกว่าอ่าอธิษฐานบอกว่ายังไงขอให้ได้แสดงปาฏิหาริย์ให้ได้เป็นอ่า ต่อสายตาทุกๆคนก่อนแล้วก็ให้ทุกคนได้รับรู้พูดครั้งเดียว อ่าพอพูดจบปุ๊บฟ้าพี่คลื่นแบบดังมาก
จากมืดๆเปิดเลยอ๋อ
จากนั้นแล้วก็คือพอคลื่นเสร็จฝนมันก็ควรจะตก แป๊บเดียวเปิดออกอย่างนี้แดดส่องลงมาที่พวกเราหมดเลย
คุณผู้ชมอันนี้ผมว่าประสบการณ์เหล่านี้ไม่ได้เกิดแค่พวกเรานะครับ
ค่ะ
ใครที่เชื่อว่าตัวเองเป็นลูกหลานพญานาค ผมว่าได้มีประสบการณ์เหล่านี้อยู่แล้วจริงๆใน TikTok ในโซเชียลมีเดียเยอะมากเพียงแต่ว่าคนที่สงสัยอาจจะยังไม่เคยเกิดกับท่านเท่านั้นเอง
ใช
แต่ถ้าเกิด่คุณอยากให้เกิดกับท่านเป็นปาฏิหาริย์พรพญานาคลองอ่ะเอาเรื่องราวที่เราคุยเนี้ยไปทำใหม่ เอาจริงๆเลยครับต่อให้ไม่ได้จริงชีวิตใครดีครับ ผมถามแค่นี้
หนูจะบอกข้อหนึ่งนะ ใครที่เป็นลูกหลานพญานาคไปที่ริมน้ำโขงไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ริมน้ำโขงนะแค่อธิษฐานจิต ท่านก็ทำให้เกิดปาฏิหาริย์แล้วอาจจะเป็นคลื่นน้ำอาจจะเป็นเมฆเป็นฟ้าถ่ายรูปเมฆเป็นพญานาคได้
ครับ ครับ
อธิษฐานเลยค่ะเพราะท่านรอทุกท่านอยู่ ในปีนี้ปีต่อไปอีกห้าปีพญานาคท่านจะขึ้นมาหาลูกหลานตลอดห้าปีนี้
โอ
ค่ะ
้
ดังนั้นลูกหลานพญานาคเดินตามรอยสายพญานาคเลยค่ะเดี๋ยวพ่อแม่ครูบาอาจารย์คนที่เคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นคู่รักเก่าในชาติท่านจะขึ้นมาหาคุณเองแล้วคุณก็โน้มบุญขอขมากรรมกันเลยเนาะ